สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับคลิปนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะครับก่อนที่มันจะมืดเนาะนะครับแล้วก็ปลูกเวลานี้ปลูกเสร็จก็รดรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะตั้งกล้องไว้นะครับแล้วก็จะไปปลูก ดอกคุณนายตื่นสายนะครับ นี่นะครับก็จะมีสามสีนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมปลูกข้างนอกก่อน อ่าเอาสีไหนก่อนดี เหลือง ไม่รู้นะครับ เอาสีนี้ก่อนไม่รู้สีอะไรนะครับ แต่ผมสั่งนะสีในเน็ตจะรู้ แต่ว่าสีที่มันอยู่ในกิ่งพันธุ์เนี่ย เราไม่รู้สีอะไร มาทุกคนปักช่ำปักช่ำนะครับ ลุย ก็ผมว่าก็พอดีแหละผมปักชำเสร็จผมก็ว่าก็มืดพอดีแหละนะครับทุกคนเพราะว่านี่มันก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ วันเวลาเร็วเร็วนะครับ เสียงนกก็ร้องเนาะนะครับ คือตัวนี้จะมีรถเกี่ยวอ้อยนะครับคือเขามาเกี่ยวอ้อยนะทุกคน โอ้ผมระเบื่อมดแดงไฟมากแล้วมดคันไฟนะ ไม่ต้องระวัง ดีนะเห็นก่อน ว่าผมผมไม่ได้ใส่บูทนะ นี่ครับไม่ขออะไรมากเราหักกิ่งแล้วเราก็ ปักชำลงไป ขอให้มันอยู่ในดินอ่ะนะครับ อยู่ในดินยังไงก็ขึ้นนะครับ ถ้าอยู่บนดินรากไม่ลงมันก็จะงอกอย่างไรนะครับ อืม ข้างหน้าน่ะคือผมปักมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไอตัวนี้เป็นการปักชำรอบที่หลังนะครับ อันนี้ก่อนที่ผมจะมาปักผมรดน้ำไว้แล้วนะครับ รดน้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เราต้องปลูก ล้อมไปอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เนี่ยถ้ารดมากๆมันก็เน่านะ นะครับเพราะว่าคุณนายตื่นสายมันก็ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ ก็เราจะได้เห็นความสวยก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับผมคิดว่าประมาณเดือนหนึ่งแหละ มันก็จะเริ่มทยอยมีดอกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมว่าสองเดือนเนี่ยคือแบบสวยเลยแหละคือทั้งแปลงเนี้ย จะออกดอกมาแบบสวยมากเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ปลูก แปลงนี้แค่นี้นะครับไม่ปลูกเพิ่มนะครับสำหรับคุณนายตื่นสายพอแล้วครับ มันมันเยอะมันมันจะดูแลไม่ไหวนะครับ ตอนนี้เรามีคุณนายตื่นสายแล้วก็ดาวเรืองนะครับเดี๋ยว ผมจะต้องเพาะบานชื่นนะครับบานชื่นบานชื่นเราไม่มีต้นกล้า มันซื้อต้นกล้าไม่ได้นะครับไม่มีใครขายนะบานชื่นต้นกล้านะ มันมันไม่มันไม่นิยมนะถ้าเป็น กุหลาบอย่างเงี้ยยังพอขายเป็นต้นนะเนาะนะครับ ดาวเรืองอย่างเงี้ยแต่ว่าบานชื่นน่ะ ไม่ไม่มีขายต้นกล้านอกจากจะ ไปขอเขาหรือ ซื้อซองมาเพาะเอง อืม วันนี้จะเสร็จไหมถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวเอาอย่างนี้ถ้าถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็ต่อวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน เพราะมันมันก็จะมืดแล้วนะครับ อืม ไม่เสร็จก็ต่อพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ปักดำไป ก็มันจะช้าตรงปักดำนี่แหละทุกคน นะครับ แต่ถ้าปักดำไปแล้วรดน้ำไปแล้วรดน้ำอย่างเดียวเลย นะครับ หรือจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ดินมันยังแบบว่ายังไม่โดนน้ำครับ มันก็ยังไม่มีความชื้น อืม ก็ปลูกดอกไม้ก็ต้องเขาเรียกว่าใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะได้เผาใบไม้อีกอีกวันหนึ่งนะครับ พื้นที่มันจะได้โล่งๆกว่านี้นะครับ จะได้มีจุดเดินไปเดินมาหลังบ้านได้สบายหน่อย เพราะหญ้ามันไม่มีใบไม้มันไม่เยอะนะครับ ดินตรงนี้ผมยกแปลงไว้แล้วก็พรวนพรวนดินไว้นะครับ ถ้าไม่ยกแปลงไม่พรวนดินมันปักไม่เข้านะฮะ อืม ผมคิดว่าน่าน่าจะพอมั้งถ้าไม่พอมันจะมีอ่าสี สีออกสีม่วงอีกสีหนึ่งที่บ้านผมนะจะเอามาปักทำตรงนี้ครับไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่าสีม่วงอ่ะหาง่ายนะครับดอกสีม่วงอ่ะหาง่ายสุดแล้ว ถ้าใครมาบ้านผมแล้วกับเอออยากได้สีอื่นที่เขาไม่มีเราก็ให้อยู่นะถ้าเกิดว่า กิ่งมันแตกประมาณนี้แล้วเนี่ย มันสามารถ แยกเอาไปปลูกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับในการเพาะกิ่ง คุณนายตื่นสายนะครับ พอมันมีดอกมันมีก้านแตกแขนงแล้วเราสามารถ หักกิ่งมันน่ะเอาไปเขาเรียกว่า เอาไปชำใหม่ให้มันแตกใหม่ได้นะครับ ที่ผมมีมันก็มีสีขาวสีเหลืองสีแดง สีม่วงนะครับสีโอรสนะครับ สีออกชมพู ชมพูขาวชมพู นะครับ แล้วก็สีอะไรอีกก็ไม่รู้นะมันมันเรียกไม่ถูก แต่มันก็มีเกือบทุกสีนะทุกคนนะมีเกือบทุกสี ที่ผมปลูกดอกไม้เนี่ยเพราะว่าผมได้เอ่อมีเวลาอยู่บ้านนะครับทุกคน นะครับ มันมันต้องมีเวลานะทุกคนนะดอกไม้ต้องดูแลจริงๆเนี่ยผมรดน้ำทุกวันนะ ไม่เคยขาด เพราะว่า ฤดูแล้งมันไม่มีฝนแล้ว มันมีหลงมาอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ มันมีหลงมาอยู่ช่วงหนึ่งนะ แล้วมันก็หายไปแล้วนะครับ ปักดำปักดำ เรายืนปักดำก็ได้ครับแต่มันจะเมื่อยหลังหน่อยนะฮะแต่ว่ามันสามารถ ยืดแขนไปได้อีกนะครับ อืม อันนี้เป็นดินที่ผมผสมขี้หมูนะครับ ขี้หมูแห้ง อืม ไปมืดแล้วนะครับเวลาเร็วเร็ว ปลูกดอกไม้ช่วงเย็นอ่ะมันก็มีข้อดีที่ว่ามันไม่ร้อนแดดนะครับ แต่ เอ่อตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะมันอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก ผมว่าจะเพาะดอกไม้ไม่รู้จะเพาะตรงไหนน่าจะเป็นหลังห้องน้ำนะทุกคนนะ คิดว่าน่าจะเพาะตรงนั้นแหละนะครับเพราะว่าความชื้นมันอยู่ตลอด คือตรงเนี้ยความชื้นมันไม่ค่อยมีครับถ้าโดนแดดปุ๊บความชื้นก็ หายหายหายนะครับดอกไม้ต้องมีความชื้นเยอะๆครับ มันถึงจะแตกดีนะฮะ ผมผมก็จะมีบานชื่นมีอะไรวะ บานชื่นรักเล่อ่ะมีดอกรักเล่ด้วยนะแล้วก็ ดาวเรืองดอกเล็ก ดอกพื้นบ้านน้อยๆนะนะครับ ขอให้มีเถอะเนาะดอกน้อยก็ขอให้มีเถอะดาวเรืองนะนะครับไม่จำเป็นต้องดอกใหญ่หรอก ดอกใหญ่นี่คือผมซื้อพันธุ์เข้ามามันเพาะ มันเพาะเม็ดแก่ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นดอกเล็กมันสามารถเพาะพันธุ์ได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครปลูกดาวเรืองนะครับมันมันเป็นหน้าแล้งด้วย ว่างๆว่าจะไปดูร้านที่เขาขายดอกไม้ขาย กระถางต้นไม้นะนะครับว่าเขามีดอกไม้อะไรหรือเปล่า ในลานกระบือรู้สึกจะมีอยู่ร้านเดียวนะ นะครับเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปนะครับมันมีมีอยู่ร้านเดียว ก็ค่อยๆชำไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวดอกมันออก ยังไงก็สวยนะครับฟันธง สวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอน ถ้าปักแบบดินเปียกผมก็ว่ามันมันน่าจะปักง่ายนะเหมือนแบบเราดำนานะ นะครับอันนี้คือเราผมปักแบบดินแห้งนะ นะครับ ดินแห้งมันมันจะไม่เปื้อนมือนะ ถ้าดินเปียกยังไงก็เปื้อนตลอดนะครับ แต่มันน่าจะปักง่ายกว่า เพราะมันเป็นขี้เลนอ่ะน่าจะปักง่ายกว่า อืม ฤดูกาลแห่งการปลูกดอกไม้ก็มาถึงนะครับ เอาละครับสร้างสีสันให้กับบ้านให้สวยงามนะครับทุกคน นะครับที่บ้านจะได้มีสีสันที่งดงามนะครับ นี่ครับเราก็จะล้อมล้อมล้อมไปทางนี้แต่นี้มีมีมดแดงไฟนะฮะ ดูดีๆ เอ๊ะรู้สึกว่ามันทำไมใหญ่ๆขึ้นนะทุกคนนะ นะครับ หรือหรือผมคิดไปเองหรือมันใหญ่ขึ้นหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราปักไปก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าไม่พอไงเดี๋ยวเราต้องคำนวณว่าเอ้ยเราต้อง เอากิ่งพันธุ์มาเพิ่มดีไหมเนี่ยนะครับ อืม จริงๆมันก็ไม่แพงนะกิ่งพันธุ์ที่สั่งมาก็ไม่ได้แพง กิโลละร้อยเดียวนะครับเราเราเลือกสีได้ด้วยนะครับ คนขายนี่น่าจะเป็น เขาปลูกขายโดยเฉพาะนะ ก็คือเป็นฟาร์มนั่นแหละเป็นฟาร์มดอกไม้ใหญ่ๆจริงๆก็ดีนะทำอาชีพนี้นะทุกคน แต่คราวนี้มันต้องมีที่เฉพาะนะครับ มันต้องมันต้องมีที่เฉพาะจริงๆนะทุกคนนะถ้าเราจะขาย อดอกไม้เนี่ยคือมันต้องทำที่จริงๆนะ มันก็ต้องมีเวลาด้วยครับ ต้องมีเวลาอยู่กับดอกไม้ จะมัวไปนู่นไปนี่ค่อนข้างยากนะครับมันก็มี ข้อดีข้อเสียอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้ดินน่าจะงามเพราะว่าเป็นปุ๋ยจาก หญ้าที่มัน ผุพังแล้วก็ได้ขี้หมูเก่าปุ๋ยคอกมาใส่ คือตอนนี้เราเราเพิ่งปักยังไม่เห็นความสวยหรอกครับ อุ้ยตรงนี้ทำไมเนื้อที่มันเยอะจังวะ <laughs> ไปไปมาไม่พอเนี่ยทุกคนนะครับเนี่ยผมกะว่าเฮ้ย เราต้องซื้ออีกร้อยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูก่อน เราปักไปเรื่อยๆครับ จะพอไหมดูจากทรงเหมือนจะไม่พอนะ นะครับ เหมือนเหมือนตรงนี้มันใหญ่นะครับ ดูเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันไม่พอก็เราจะสั่งสีเพิ่มนะ นะครับสั่งสีที่เราไม่มีอ่ะมันมีให้เลือกถึง สิบห้าสีก็เลยนะทุกคนนะสิบห้าสีนะ ที่ เอฟ ซี เห็นที่ผมปลูกเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยนะผมมีแค่หกสีนะ นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่พอก็จะสั่งเพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็น่าจะพอดีแหละนะครับ ก็จะได้มีสีทั้งหมดเก้าสีเลยนะครับดอกจะมี เวลาที่มันออกดอกก็จะเห็นสีทั้งเก้าสีเลยนะครับ แต่คราวเนี้ย ผมผมก็ต้องถอนหญ้านะทุกคน เพราะหญ้ามันขึ้นมาพร้อมกับดอกไม้นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่นะ <laughs> ถอนหญ้านะ เดี๋ยวดูซิว่าหญ้ามันจะเป็น น่าจะเป็นหญ้าอย่างนี้แหละ หญ้าต้นยาวๆนี่แหละ อันนี้ผมจะต้องรดน้ำทุกวันเพื่อเร่งให้มัน ออกดอกออกผลเร็วๆเนาะนะครับ ให้มันโตเร็วๆอ่ะ ช่วงนี้มันมันยังไม่ร้อนนะครับ มันเป็นหน้าหนาวใช่ไหม แต่คราวนี้ถ้าถึงช่วงหน้าร้อนเนี่ย มันจะรอดไหมนะ นะครับ บางทีหน้าร้อนอาจอาจจะไม่ได้ปลูกนะ นะครับ พวก เอ่อหลังปีใหม่ไปแล้วอะนะครับ ถ้ามันหมดฤดูหนาวไปแล้วอะมันจะเข้าหน้าร้อนเนี่ย ถ้าอากาศมันร้อนมากมันจะได้ปลูกหรือเปล่า แต่ถ้าอากาศมันร้อนมากเราต้องมีไอ้นี่ครับเรียกอะไรนะสแลนใช่ไหมสแลนเขียวขึงเอาไว้ให้แสงมันมันมาน้อยนะครับ ให้มันผ่านน้อยครับ ไม่งั้นมันก็เหี่ยวตายหมดนะครับ โอเคต้องใส่ผมจะได้ปลูกแค่นี้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ มันใช้เวลานะปลูกดอกไม้นะนะครับ ถ้าหมดแปลงนี้ก็คงต้องเอาไฟมาส่องนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมปักหมดแค่ตรงนี้ก็พอละ โอเค อันนี้ก็คือที่เหลือ นะครับ ที่เหลือก็คือพรุ่งนี้ ค่อยค่อยมาต่อทุกคน อ่ะ เอฟ ซี มาดูใกล้ๆนะครับ โอ้ ถ้าปักตรงนั้นไปก็ได้แค่ครึ่งเดียวเหรอ ผมว่าชัวร์เลยวะ น่าจะได้สั่งอีก น่าจะจะได้สั่งอีกโลนึงนะทุกคนนะ เพราะว่าแปลงนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะเล็กนะ นะครับ เนี่ย แปลงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเล็กนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะใหญ่กว่า เห็นไหมครับ อันนี้คือโลนึงแต่ว่าแปลงมันไม่เท่ากัน ฝั่งนี้จะใหญ่กว่า อ่ะ เดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะ สั่งมาเพิ่มอีกสักโลก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ